สวัสดีนะครับวัยรุ่น Free Fire 88 จังหวัดทุกคนคิดว่า ID ตัวเองนะครับผมตั้งแต่เล่นมา 1 ปี 2 ปี 3 ปีหรือจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับคิดว่า ID ตัวเองนะครับมี skin ของ rare หรือเปล่านะครับผมมี skin ไหนบ้างที่เป็นของ rare อะลองคอมเมนต์บอกพี่มาหน่อยครับเดี๋ยวเป้าหมายเราวันนี้นะครับผมพี่จะพาทุกคนนะครับไปเล่นปืน skin rare นะครับ ID พี่ก็พอมีนะครับจะเป็น SMG นะครับผมแล้วก็เป็น MP5 นะครับทุกคนฮะของพี่ก็จะเป็น skin นี้เลยนะครับผม MP5 บัตรบาทนะครับเป็นออกแดงดำผ่านสนามรบมาอะไรเงี้ยมีรอยถลอกปอกเปิกอะไรเงี้ยนะครับทุกคน StatTrak นะครับแม่นยำ2ระยะไม่มีนะทุกคนนะฮะโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตโทรตามลูก clan วัดดวงมาเล่นกับพี่ก่อนละกันโอเคนะครับอย่าลืมเม้นบอกพี่มาด้วยนะครับว่า skin MP5 skin นี้นะครับใครมีบ้างพี่บอกเลยครับมีประมาณ 10% นะครับผมอีก 90% น่าจะไม่มีนะ
ฝันร้ายเห็นผี ฝันดีก็เห็นผี
จัดมานะครับกับลูก clan วัดดวงนะครับห้องนี้นะครับเราเล่นเป็นบัตรแดงนะครับหายากมากนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะครับผม clan วัดดวงมีสมาชิกมาครึ่ง clan แล้วนะครับผมมีทั้งหมดนะครับ 11/20 คนนะคนดูใครอยากเข้า clan วัดดวงนะครับก็มา test ได้นะครับที่ stream แปมวัดดวงนะครับใน TikTok ไปเรา MP5 เด้อคนพร้อมแล้วลุยโลด MP5 only เล่นแต่ MP5 ครับห้องนี้ขออนุญาตโชว์เลยละกันเป็น buff ฟื้นฟูเลือดนะครับอันนี้พี่ก็แนะนำว่าให้ตั้งเป็นแบบนี้นะคนดูเผื่อใครแบบว่าไปสร้างห้อง1-1อะไรเงี้ยนะครับแนะนำว่าให้กดเปิดใช้งาน buff ฟื้นฟูเลือดนะครับโอ้โห skin ในเกมนะออกไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะครับเป็นแดงแบบแก่ๆครับทุกคนดูแบบไม่จี๊ดจ๊าดไม่วัยรุ่นอะมาครับผมเกมแรกนะครับ เริ่มนะครับตอนวงบีบ ติดหัวว่ะขึ้นแดงนะทุกคน อุ้ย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 ได้ใส่หมวกหรือเปล่าวะเนี่ย จริงๆนะครับ stack อุ้ยติดหัวเว้ย จริงๆ stack แม่นยำนะครับทุกคนอุ้ยติดหัวติดหัว อุ้ยเอาไปเล่นใน rank นะครับน่าจะได้ประโยชน์มากกว่านะครับผม โอเค อันนี้เพราะว่าเราไม่ได้รัวไงครับเล่น1-1อ่ะแต่พี่จะพยายามจบหัวให้ได้นะครับ ไม่หัววางเป้าที่ตรงหัวนะครับ สีเหลืองโคตรเยอะ ทุกคนเห็นบัฟฟื้นฟูเลือดปะเลือดเรากลับมาเต็มนะฮะ ติดหัว เฮ้ย เฮ้ย โอเค นะครับ
Blood.
หัวแรกมาแล้วเว้ยมันต้องเล่นแบบดึงๆกันอะไรเงี้ยเอาเป็นว่านะครับผมเราลองเล่นแบบเชิงอัดตัวกันเลยไหมครับทุกคนครับห้องเนี้ยลองเล่นแบบเชิงอัดตัวเลยละกัน2กระบอกเลยว่ะเอ้ย MP5 สามารถอัพได้ด้วยนี่หว่าเนาะทุกคนถ้าอัพก็จะนี่นะครับมันก็จะบวก stack นะครับ MP5 นะครับเหมาะสำหรับการต่อสู้ระยะกลางนะครับสามารถอัพแล้วได้ stack อะไรวะไม่บอกด้วยนะครับน่าจะเพิ่มอัตราลั่นนะพี่ว่านะครับส่วนตัวละครที่พี่เอามาเล่น1-1นะครับก็เป็นตัวที่เนี่ย skill วิ่งไวนะครับผม อันนี้แนะนำเลยนะครับใครที่แบบเอาเป็นสายลง rank หรือเล่น1-1อ่ะมันต้องใส่ตัวละครนี้นะทุกคน
Okay.
ขออนุญาต desert highlight โชว์นะครับ ขออนุญาต warm เชิง1-1หน่อยนะฮะ เดี๋ยวจะไปตบ test clan ออก stream นะครับผม ติดไป ติดไป อุ้ย โดน Desert สวนหัวครับเราเดี๋ยวเกมนี้นะครับมาดูกันว่า MP5 ดึงหัวง่ายขนาดไหนนะทุกคนจัดปะพี่จะเล่นแบบเชิงดึงหัวเลยละกันนะครับเจอแล้วเราเจอแล้วเราไม่รู้เขาเจอเราหรือเปล่า
Okay.
ติดหัว1 เม็ด ติดหัวเหมือนกัน โอเค ดึงหัวนะครับระยะกลางค่อนข้างจะง่ายนะครับMP5 จริงๆพี่คิดว่านะครับระยะกลางกับระยะไกลดึงหัวง่ายนะทุกคนแต่ระยะใกล้อ่ะจะดึงหัวยากนะครับถ้าไม่ใช่แบบลากกระสุนแบบ แบบเนี้ย เป้ามันกระจายนะครับมันต้องค่อยๆยิงทีละนิดยิงทีละนิดยิงทีละนิดอย่างเงี้ยทุกคนอยากดูคลิปลงแรงหรือคลิป1-1มากกว่ากันครับเม้นอันนี้เม้นบอกพี่หน่อยนะครับพี่ขอสำรวจคอมเมนต์จากคนดูสาย Free Fire หน่อยละกัน เฮ้ยเจอรัวเจอรัวครับเราขออนุญาตวิ่งไปหาขออนุญาตวิ่งไปคุยด้วยนะฮะ ติดหัวตลอดนะครับเนี่ยคือมันดึงค่อนข้างจะง่ายครับ MP5 โอเคนะครับเดี๋ยวอีก เกมสุดท้ายแล้วนี่ว่าเดี๋ยวเกมสุดท้ายนะครับพี่ขอเล่น ไฮไลท์โชว์คนดูสักหน่อยนะครับว่าตั้งค่าที่พี่เล่นอยู่ตอนเนี้ยนะครับดึงหัวประมาณไหนนะครับเพื่อแบบคนดูที่มาดูคลิปแบบอยาก
Okay.
test clan วัดดวงว่ะแล้วพี่แป๋มเล่นโหดขนาดไหนวะอะไรเงี้ยนะครับจะได้ไปเตรียมฝีไม้ลายมือตัวเองมานะครับต้องใช้ดวงนิดหนึ่งนะถ้าใครอยาก test clan วัดดวงอะครับเพราะว่าคนสร้างห้องรอ test นี่เยอะมากนะครับ เอ้ย เม็ดเดียวจบ ผมก็ไม่ได้คมเท่าไหร่หรอกครับมันคมเองเข้าใจปะมันคมเองครับมันคมเอง ใครเนี่ยจำบ่ได้เลยวะ จำไม่ได้ก็เกินไปอะครับ จำไม่ได้ก็จะเกินไปนี่ไง เจอ AC 80พี่สวนหัวเข้าไปดี มาแล้วเว้ยแปมวัดดวงตีไข่แตกอีก2หัว test clan ผ่านนะครับห้องนี้คมๆเลยจัดไปครับเป็นฝีมือพี่เราน่าจะจำพี่ได้นะครับคนเล่นตึงๆอ่ะผม มาครับตึงอยู่ มาถึงแปมวัดดวงเนี่ยตึงอยู่ เนี่ยแปมวัดดวงเนี่ยตึงอยู่แลกหัวกันอ่ะเอาดิครับเจอตีไข่แตกเจอพี่ส่วนแล้วนะอ่ะมาเลยทุกคนนะครับมาเลยนะครับมาลุ้นกันนะครับว่าคนนี้นะครับจะ test clan วัดดวงผ่านหรือเปล่านี่ก็คือบรรยากาศใน stream เลยนะครับ5หัวเท่ากับ test ผ่านนะครับตอนเนี้ยถ้าพี่แบบชนะ2เกมมาแล้วไงพี่ได้จับ
Okay.
AC 80อ่ะ มาดิ อุ้ย อุ้ยเกินไปว่ะสวนตัวพี่แรงนะเนี่ยอย่าให้ได้ยิงอย่าให้ได้ยิง นั่นละยิงส่วนเลยละกัน แล้วได้จับ AC 80นะมาดิ อุ้ยอุ้ย อุ้ยโดนเปิดหัวครับเราโอ้โหหมวกหาย พี่มาเอาคืนครับน้อง เฮ้ยย้อนเลยครับย้อนเลยครับแดงเถือกแต่ไม่แตก ลูกซองบักชัดๆแดงเถือกแต่ไม่แตกนะคือตอนนี้4หัวแล้วนะครับอีก1หัวผ่านนะครับคนดูมาดูกันว่าจะผ่านหรือเปล่าพี่ก็เล่น
Okay.
AC 80 เช่นเคยนะครับเห็นนักแข่งในแรงเล่นกันไง AC 80อ่ะ โอเค ขออนุญาตวางกองไฟก่อนละกันโอเคครับเรา เม็ดเดียวรู้เรื่องของแท้ครับบายแปมวัดดวง หัวเดียวผ่านนะจ๊ะ นี่ไงรับแปมวัดดวงตีเสมอครับสวัสดีนะครับผมน้องธนวัฒน์เจ้าเก่าเจ้าเดิมจะ test ผ่านหรือเปล่าเมื่อวานนี้ก็ไฟดับนะครับห้องเนี้ยวันนี้พี่เลยต่อให้อีกรอบจะผ่านหรือเปล่าเอาหัวเดียวอะ วิโดนเปิดก่อนนะหัวเกือบหายวิถ้าคมกว่านี้นะครับได้พี่แล้วนะเมื่อกี้พี่ไม่เห็นนะครับ เมื่อกี้คือพี่ไม่เห็นนะคนดู ได้ทุกเชิงนะครับน้องจะเล่นเชิงไหนก็ได้นะครับมา test เข้า clan พี่เนี่ยขออนุญาตขึ้นนำนะครับผมสกูปี้ โอเคนะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตลองจัด skin rare ที่พี่รู้จักกันละกันนะครับว่าอันไหนบ้างนะครับคุณดูที่เป็น skin rare นะครับอันแรกเลยละกันพี่ยกให้นะครับซองไซตามะที่พี่มีติด ID ไว้นะโอเคครับอันไหนพี่ไม่มีติด ID พี่ก็คงจัดอันดับไม่ได้อะทุกคนอันดับต่อมานะครับผม P90 skin นี้บอกเลยว่ามีน้อยกันจัดนะครับนี่ด้วยครับทุกคนฮะเผื่อหลายๆคนมองข้าม Desert ทองคำนะครับอันนี้ก็
Okay.
rare นะครับจัดว่า rare เลยแหละเนี่ยเนาะส่วนมากของ rare นะครับมันจะเป็นแบบพวก skin เก่าๆอ่ะทุกคนเนี่ยพวกเนี้ย UMP skin นี้ rare ของแท้เหมือนกันนะครับต้องเอาไปลง rank ว่ะ UMP เนี่ยแล้วก็เป็น MP5 ที่พี่เล่นเลยครับนะครับเซตนี้ถือว่า rare จัดๆนะคนดูทุกคนนะครับโอเคครับอยากให้พี่ลองมาเล่นอะไรก็เม้นกันมาได้นะครับอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรในเกม Free Fire เม้นกันมาได้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีแล้วเจอกัน